เราทีมงาน EPro Design ก็มาเสนอการใช้งานเครื่อง เปิดปิดสวิตช์ไฟผ่าน โทรศัพท์มือถือโดยใช้สัญญาณ DTMF นะครับ ก็การทำงานก็คือว่าเดี๋ยวเราจะโทรเข้ามาในเครื่องนี้ แล้วเครื่องนี้สามารถ สั่งเปิดปิด ในกรณีนี้จะเป็นของไฟ AC ครับ ก็สามารถเปิดปิดไฟ AC ได้ทั้งหมด 8 ช่อง ผ่านทางโมดูล GSM หรือผ่านทางมือถือนี่แหละ โดยถอดรหัสสัญญาณ DTMF แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสามารถสั่งกดได้ด้วยมือ ได้ด้วยนะครับ อิสระ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งกดตัวไหน นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าเลยแล้วกัน
เอาหน้าจอเข้าหน่อยดิ
นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจะโทรเข้าเครื่อง นี่ครับ สักครู่ มันจะ dial tone จะดัง2ตื้อนะครับ แล้วมันก็จะรับสายเลย พอรับสายเลยปั๊บ นี้ก็ สามารถสั่ง on off ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย อย่างผมจะสั่ง สวิตช์ตัวที่ 1 ให้มัน on นะครับ ก็กดลงไป นี่ครับ อาจจะเป็น5นี่ครับ6 3 ได้หมดเลย นะครับ 7 ได้ 8 ดวง1ถึง8นะครับ ก็จะติดตามนี้ คือออกแบบมาผมออกแบบให้เป็น toggle ครับ คือว่าถ้ากดทีนึงติดกดอีกทีนึงดับ สามารถ control ได้อย่างนี้เลย สมมติว่าเราเปิด ทุกดวงแล้วกัน เปิดสวิตช์ทุกตัว เสร็จแล้วเราอยากจะปิดทั้งหมดก็ปิดได้ครับ โดยการกดเลข0นะครับ ก็เคลียร์ทั้งหมด แล้วก็สั่ง on off ใหม่ โอเคครับ ก็มีเท่านี้เอง
โอเค